สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เข้าหมวดทำงานแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นงานสีธรรมชาตินะคะ งานหกตะกอ ชิ้นแรกนั้นก็จะเป็นงานหกตะกอลายโฮลเชิงช้างนะคะ เป็นสีธรรมชาติสวยมากๆนะคะ ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ชิ้นนี้สีสวยมากๆ เป็นงานคัดพิเศษนะคะ เป็นสีส้มนะคะ ลายโฮลเชิงช้าง สวยละมุนนะคะสำหรับแต่ละชิ้นงานวันนี้ เป็นงานคัดพิเศษย้อมสีธรรมชาติสนใจชิ้นไหนก็สามารถสอบถามได้นะคะ ราคาพูดคุยกันได้นะคะ สีธรรมชาตินั้นไม่ตกด้วยนะคะ สวยละมุนด้วย รายละเอียดของชิ้นที่สองนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นลายทะเลวนนะคะ พื้นสีฟ้าละมุนอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าสีธรรมชาตินั้นทำให้ดูสวยดูละมุนแล้วก็ยิ่งเก่าก็ยิ่งนิ่มยิ่งเงาสวยนะคะ การย้อมยากมากค่ะ ชิ้นนี้สีสวยละมุนเป็นสีฟ้านะคะ ลายทะเลวนขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตร ราคาพูดคุยกันได้ค่ะ สวยจริงๆนะคะ รายละเอียดของชิ้นนี้เรียกว่าลายพุ่มข้าวบินนะคะ เป็นงานหกตะกอทอพิเศษเช่นกัน พื้นสีส้มนะคะ ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ลายพุ่มข้าวบินก็เป็นลายที่สวยเช่นกันนะคะ พื้นสีส้มสวยละมุนขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตร ทุกชิ้นงานวันนี้เป็นงานย้อมด้วยสีธรรมชาติหกตะกอนะคะ สนใจชิ้นไหนสอบถามเพิ่มเติมได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ งานสีธรรมชาตินั้นเป็นงานที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าสีจะคงทน สีจะไม่ตก เป็นงานที่ใช้ความสามารถล้วนๆในการย้อมจึงจะได้สีออกมาสวยละมุนแบบนี้นะคะ มาดูรายละเอียดในชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นนี้ รายละเอียดชิ้นนี้เป็นลายเชิงล่างนะคะ เป็นพื้นสีครามสวยนะคะ มีเชิงล่างที่เป็นลวดลายสวยนะคะสำหรับสีแบบนี้นะคะ เป็นลายเชิงล่าง งานคัดพิเศษนะคะ ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ เป็นสีธรรมชาติทุกชิ้นงานในวันนี้นะคะ ขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตร สวยเช่นกันนะคะ ทักทายมาสอบถามได้นะคะ สีธรรมชาติไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ผู้สวมใส่ด้วยยิ่งใส่ยิ่งนานยิ่งสวยยิ่งเงานะคะ ส่วนด้านในจะเป็นงานยกดอกลูกแก้วนะคะ เป็นงานหกตะกอนะคะ มาดูรายละเอียดในชิ้นต่อไปนะคะ รายละเอียดของชิ้นนี้นะคะเป็นงานลายร้อยดาวเชิงช้างนะคะเป็นสีฟ้าอมสีเทานะคะสวยละมุนเช่นกันเพราะว่าเป็นสีธรรมชาตินะคะสวยระยะไกลใครยังไม่มีลายร้อยดาวก็ทักมาได้นะคะเพราะว่าลายร้อยดาวก็เป็นลายที่เป็นมงคลเช่นกันนะคะมองดูใกล้ๆไม่สวยแต่ถ้าใส่แล้วมองไกลๆมีความโดดเด่นสวยงามนะคะสำหรับลายร้อยดาวชิ้นนี้สีฟ้าอมเทานะคะบนท้องผ้าก็จะมีหลายสีนะคะดูสวยมากๆค่ะรายละเอียดของชิ้นสุดท้ายนะคะชิ้นนี้เป็นลายดอกมะเขือนะคะดอกมะเขือสีน้ำตาลอมสีกะปิอมส้มนะคะสีสวยมากๆสีธรรมชาตินั้นเราไม่สามารถเน้นได้เวลาย้อมออกมาก็จะมีความพิเศษที่ไม่เหมือนกันนะคะลายดอกมะเขือก็ถือว่าเป็นลายยอดฮิตนะคะสำหรับสีนั้นเป็นสีที่สวยมากค่ะสีออกมาแปลกนะคะชิ้นนี้บนท้องผ้าก็จะมีลวดลายลายดอกมะเขือนะคะสนใจชิ้นไหนสอบถามมาได้นะคะวันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมงานหกตะกอสีธรรมชาติทุกชิ้นงานวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยชอบที่ไหนสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะขอบคุณมากๆ